สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวซีรีส์จีนค่ะ เรื่องชิวเยียนยอดหญิงพลิกชะตา จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า กับ อี พี ที่ สามสิบ ค่ะ ค่ะเนื้อหาก็ค่อนข้างแน่นนะคะ ก็เลยจะยาวไปหน่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ แต่รับรองว่าสนุกมากค่ะ จะมีหลากหลายอารมณ์มาก ค่ะ พระเอกมาอยู่ที่หน่วยพิชัยค่ะ เขาดูหงุดหงิดผิดปกติวิสัย เขาลงโทษนักโทษแบบไม่เบามือค่ะ ซ่งจินก็เลยบอกว่าเขาคงไม่หายหงุดหงิดง่ายๆหรอก พระเอกค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เขาถามซ่งจินค่ะ ซ่งจินก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ฮูหยินน้อยก็จะไปแล้ว ใจท่านคิดถึงนางขนาดนี้ ทำไมไม่กลับไปล่ะ พระเอกค่ะ สุดท้ายนางเอกก็ต้องไปอยู่ดี ยิ่งอยู่ด้วยมากก็ยิ่งทำใจลำบากค่ะ ซ่งจินก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเขาจะเอาโซ่ตรวนมัดนางไว้ จะไม่ยอมเสียเวลาที่มีค่าที่จะได้อยู่กับนางค่ะ และเหมือนพระเอกจะคิดได้นะคะ เขารีบวิ่งกลับบ้านไปตามหานางเอกค่ะ พ่อบ้านบอกนางไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว พระเอกใจคอไม่ดีค่ะ คิดว่านางเอกรีบไปก่อนเวลากำหนด เขาไปตามหานางทุกที่ที่คิดว่านางจะไปค่ะ แต่ไม่พบนะคะ สุดท้ายค่ะ เขามานั่งคอตกตรงทางเข้าออกเมือง น่าสงสารสุดๆ ซ่งจินค่ะ เลยพาพระเอกกลับบ้าน ซ่งจินเห็นนางเอกรีบบอก นายน้อย นางเอกนางยังไม่ได้ไปไหนนะคะ พระเอกรีบวิ่งไปหานางเอกค่ะ เขาจูบนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัว ซ่งจินเขารีบปิดประตูเพราะกลัวคนเห็นค่ะ ทั้งสองคนนะคะก็นั่งจับมือกันค่ะ นางเอกบอกเขาชอบพระเอกตรงที่มีเป้าหมายในใจค่ะ รู้ว่าตนเองอยากจะทำอะไร เมื่อรู้แล้วก็จะแบกรับไม่หวั่นไหว นางเอกอยากให้คนเห็นคุณค่าในตัวของนาง ว่านางคือชิวเยียนค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องแม่ใหญ่นะคะที่แซ่หานค่ะ แม้นตายก็ไม่สามารถบอกใครได้ ป้ายหลุมฝังศพก็ยังเขียนว่า ภรรยาสกุลชิวค่ะ นางเอกอยากมีอิสระที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น พระเอกบอกคิดถึงตอนที่เขาเจอนางเอกเมื่อหกปีก่อน ที่ตอนนี้นางเอกทำได้ทุกอย่าง สุดท้ายเขาก็รั้งนางไว้ไม่ได้ค่ะ พระเอกเขาสนับสนุนนางเอกทุกอย่างค่ะ แต่ถ้าหากวันใดที่นางอยากจะกลับบ้าน ขอให้บอกเขาเป็นคนแรกค่ะ พระเอกก็แสนดีมาก เขาบอกเขาจะรอนางเอกค่ะ และจะไปส่งนาง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ นางเอกยังเป็นซูอี้หวานภรรยาของเขา พระเอกเขาจูบนางเอกอย่างอ่อนโยนค่ะ ตอนเช้าทั้งสองคนตื่นมาบนเตียงเดียวกัน แอดก็แอบสงสัยค่ะว่าเขาอุ่นเตียงกันหรือยัง หรืออะไรยังไงค่ะหยวนหลางเขาได้รับจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ในจดหมายเขียนว่าข้าสามารถทำให้เหลียงอีถึงแก่ความตายได้ ทว่าแผนการนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากหัวหน้าหยวน หยวนหลางสงสัยค่ะว่าเขาคือใคร ที่กล้าคิดแผนการนี้ พระเอกจะไปเข้าประชุมในวังค่ะ นางเอกเห็นว่าเสื้อของเขาขาด ก็เลยบอกให้มานั่งลงนางจะเย็บเสื้อให้ ยิ่งนางเอกทำแบบนี้ ก็ยิ่งรู้สึกสงสารพระเอกค่ะ พระเอกก็มองน้องเหมือนจะกินเข้าไปทั้งตัว ทำคนดูเขินมากค่ะ แอดก็มาเก็ตนะคะว่าเขาอุ่นเตียงกันแล้วค่ะ ตอนที่นางเอกพูดว่า นางไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นภรรยาปีศาจค่ะ ที่ยั่วยวนสามี จนไม่เป็นอันทำงาน พระเอกบอกหลังจากเข้าเฝ้าแล้ว เขาจะรีบกลับมาไม่ให้ช้าแม้แต่วินาทีเดียวค่ะ พระเอกดึงแขนนางเอกมาดูค่ะ เขาเห็นนางเอากุญแจมือมาใส่ พระเอกก็เลยเอาลูกกุญแจ ให้นางเอกเป็นคนเก็บไว้ แม่ของพระเอกค่ะ รู้ว่านางเอกคือชิวเยียน นางไม่โกรธ เพราะเข้าใจว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้ พระเอกถึงจะช่วยนางได้ค่ะ ถึงจะโกหกแต่ว่าความรู้สึกคือของจริงค่ะ นางบอกว่าประตูบ้านเปิดต้อนรับนางเอกเสมอ แล้วแม่ยังสอนนางเอกทำอาหารที่เป็นของโปรดของพระเอกอีกด้วย พระเอกประชุมเสร็จค่ะ เขารีบวิ่งกลับบ้านเพื่อมาหานางเอก พระเอกใช้เวลาที่เหลือร่วมกันให้มากที่สุด พระเอกค่ะเขาตัดกิ่งดอกเฟื่องฟ้าออกทำให้นางเอกรู้สึกเสียดาย พระเอกบอกว่าหากเก็บไว้ได้ก็คงดี นางเอกก็อึ้งไปค่ะ พระเอกเลยแก้ต่างว่า เพื่อที่จะให้งอกกิ่งใหม่ค่ะ เป็นผลดีระยะยาว แล้วก็หันมามองหน้านางเอก แล้วก็เปลี่ยนเรื่องนะคะว่าจะพานางเอกไปเดินตลาดนัดค่ะ พระเอกจับมือนางเอกไปเดินตลาด เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆค่ะ ถ้าแอดเป็นนางเอกนะคะ แอดจะไม่ไปไหนค่ะ จะอยู่กับสาดีกว่า สาหล่อขนาดนี้นะคะ พระเอกค่ะก็มาส่งนางเอกขึ้นรถม้าที่เตรียมไว้ให้ รวมถึงคนรับใช้คนสนิทของนางเอกค่ะ เขาเอาพัดเล่มเดิมให้นางเอก เขายิ้มให้นางเอกค่ะ หันหลังกลับ หน้าพระเอกเปลี่ยนเป็นเศร้าทันที พระเอกค่ะเขาก็พยายามฝืนความรู้สึกตัวเอง เพราะไม่อยากรั้งนางเอกไว้ อยากให้นางทำในสิ่งที่อยากทำค่ะ ซีนนี้ก็คือสงสารพระเอกมากค่ะ นางเอกหันกลับมามองพระเอกประมาณว่า ถ้าพระเอกรั้งนางไว้นะคะ นางก็จะอยู่กับเขาค่ะ พระเอกสะบัดมือค่ะ ให้นางเอกรีบไป พระเอกกลับไปที่บ้านเขาเห็นห้องนอนแล้วก็อดคิดถึงนางเอกไม่ได้ค่ะเขานั่งลงร้องไห้อยู่คนเดียวแอดเจ็บปวดใจแทนพระเอกเลยค่ะเห็นภาพแล้วน่าสงสารมากชินเชียนค่ะเขาเข้ากรมทหารมาเป็นองครักษ์รับฝ่ายขวาและยังไม่ได้แต่งงานกับชิวมินเพราะว่านางต้องไว้ทุกสามปีค่ะชินเชียนขอไปทำคดีที่พ่อค้าเป๋ยเหลียงโดนโจรปล้นชิวมินนางมาบอกชินเชียนค่ะเรื่องที่นางเอกออกจากจวนของเหลียงอีไปท่องโลกกว้างและขอให้ชิงใต้ติดตามนางไปด้วยทำให้ฉินเชียนค่ะคิดว่าชิวเยียนไม่เลือกเขาแต่ก็ไม่เลือกเหลียงอีเหมือนกันทำให้เขาตั้งใจมองไปข้างหน้าประสบความสำเร็จให้ได้เผื่อว่านางเอกจะมองเห็นค่ะซ่งจินมาบอกพระเอกเรื่องหมอหลวงป่วยเขามีเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อของพระเอกจะเล่าให้ฟังพระเอกไปบ้านหมอหลวงค่ะแต่พบว่าเขาสิ้นใจตายพร้อมกับคนที่ไปส่งข่าวให้พระเอกชินเชียนสืบรู้ค่ะว่าโจรที่ปล้นซ่อนตัวอยู่แถวเขาฮุยหลงเป็นทางลัดที่เชื่อมระหว่างต้าซั่วและเป๋ยเหลียงค่ะซ่งจินสืบได้นะคะว่ามีเพียงพ่อครัวหลวงเท่านั้นค่ะที่นำอาหารไปให้หมอหลวงซ่งจินเขาเตือนพระเอกค่ะว่ามันแปลกๆที่พวกเขาสืบได้ง่ายเกินไปพระเอกบอกเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อเขาเขาต้องรู้ความจริงให้ได้ค่ะแล้วก็พากันเข้าไปในบ้านพ่อครัวปรากฏว่าเจอพ่อครัวเขานอนตายอยู่ค่ะและลูกดอกธนูที่อยู่บนตัวก็คือธนูของหน่วยพี่ชัยพระเอกบอกแย่แล้วยังไม่ทันจะได้ขยับตัวนะคะหยวนหลางก็พาทหารมาล้อมจับเขาค่ะซ่งจินเขาพยายามปกป้องพระเอกให้หนีไปและเขาก็ปิดประตูค่ะพระเอกออกมาไม่ได้ซ่งจินถูกล้อมฆ่าก่อนตายนะคะเขาบอกพระเอกค่ะว่าไม่ต้องแก้แค้นให้เขาให้พระเอกใช้ชีวิตให้สงบสุขค่ะซีนนี้นะคะแอดก็น้ำตาไหลเลยค่ะบอกเลยซ่งจินก็คือคนที่รักแล้วก็ดูแลพระเอกตั้งแต่เล็กจนโตมาด้วยกันนะคะยิ่งกว่าคำว่าญาติอีกค่ะเป็นดั่งพี่น้องก็ว่าได้หยวนหลางค่ะเขาก็เอาหลักฐานว่าพระเอกคิดกบฏมารายงานต่อฮ่องเต้ค่ะแต่ฮ่องเต้เหมือนไม่ค่อยปักใจเชื่อนะคะบอกให้จับเป็นพระเอกค่ะเพื่อมาไต่สวนหยวนหลางไปปิดหน่วยพี่ชัยค่ะแล้วก็ห้ามคนในบ้านออกไปข้างนอกจนกว่าคดีจะจบแล้วก็ติดประกาศจับพระเอกไปทั่วเมืองค่ะหยวนหลางเขาเริ่มวิเคราะห์คนที่ให้เขาช่วยว่าเป็นใครกันแน่ที่สามารถวางอุบายกับเหลียงอีได้นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาจะเทียบชั้นไม่ได้เลยเขาก็เลยไม่อยากที่จะเกี่ยวข้องด้วยชินเชียนค่ะช่วยนำของที่โจรปล้นมาคืนให้พ่อค้าแต่ดูเหมือนว่าพ่อค้าจะไม่ค่อยสนใจในสินค้าเท่าไหร่ ไม่สนใจนับแล้วก็ไม่สนใจที่จะเช็คดูนะคะ รีบๆเหมือนมีพิรุธอะไรบางอย่างค่ะชินเชียนเขาก็เริ่มสงสัยค่ะชิวมินมาแจ้งข่าวนะคะเรื่องที่พระเอกฆ่าพ่อครัวหลวงและเป็นกบฏค่ะมีประกาศจับเขาทั่วบ้านทั่วเมืองชินเชียนก็ตกใจค่ะเขาบอกเลียงอีไม่มีทางเป็นกบฏแน่ต้องเป็นหยวนหลางที่วางแผนเป็นแน่ค่ะโชคดีที่ชิวเยียนไม่อยู่เขาต้องตามหาเหลียงอีให้เจอก่อนหยวนหลางค่ะ นางเอกนางไปถึงม่อโจค่ะและก็ได้ความรู้เรื่องดอกอันหลิงที่กลีบดอกใช้บดทำยาพิษได้และจะเสียชีวิตทันทีแบบไร้โรคก็คือตรวจไม่พบสาเหตุและก็ได้ยินคนพูดถึงเหลียงอีค่ะว่าเป็นคนสนิทของฝ่าบาททำไมกลายเป็นนักโทษหลบหนีไปได้หยวนหลางมาหาแม่นางซือบอกว่าถ้าเจอเหลียงอีให้บอกเขาทันที นางบอกนางจะไม่ทำตามค่ะเพราะว่าเขาเคยบอกจะให้นางแต่งกับเหลียงอีแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นนักโทษประหารเจ็ดชั่วโคตรจะให้นางแต่งกับผีหรืออย่างไรหยวนหลางบอกคนที่อยากให้เหลียงอีตายไม่ใช่เขาค่ะเขาแค่มาตามจับตามคำสั่งเท่านั้นและนางต้องร่วมมือกับเขาเท่านั้นค่ะถึงจะช่วยเหลียงอีได้เอ๊ะอะไรยังไงคะหรือว่าหยวนหลางจะแอบดีตอนหลังก็ต้องรอชมกันต่อไปค่ะเขาเอาจดหมายที่คนผู้นั้นเขียนให้นางดูแล้วก็บอกว่ามีคนจัดฉากเพื่อให้เหลียงอีติดกับและดูเหมือนคนคนนี้จะอยากให้เหลียงอีตายเขาไม่อยากให้เหลียงอีไปตกในมือคนผู้นั้นค่ะ ถ้าศาลาว่าการจับเขาได้เขาอาจมีโอกาสพลิกคดีให้รอดได้ค่ะพระเอกเข้ามาหาคนที่นางเอกเคยช่วยไว้ ชื่อเหยาไกค่ะเขาบอกมีคนจัดที่ที่ปลอดภัยไว้ให้แล้วชินเชียนเป็นคนจัดหาที่พักให้พระเอกแล้วก็ถามหาซ่งจินค่ะพระเอกถึงกับจุกในอกพูดไม่ออกนะคะพระเอกบอกว่าเพื่อคุ้มกันเขาซ่งจินยอมสู้ตายค่ะชินเชียนเขาตบไหล่เพื่อปลอบใจพระเอกคือไม่มีคำพูดใดดีไปกว่านี้แล้วชินเชียนค่ะเขาถามถึงนางเอกพระเอกบอกตกลงกันแล้วว่าจะไม่ติดต่อกันสถานการณ์อย่างนี้ค่ะเขาก็หวังว่านางเอกจะไม่กลับมาพระเอกเขาคิดถึงซ่งจินทำป้ายวิญญาณให้เพื่อระลึกถึงนางเอกตามเหยาไกมา นางพยายามถามถึงพระเอกค่ะแต่เขาไม่ยอมบอกจนนางเอกใช้วิธีบอกว่านางต่างหากที่เป็นคนช่วยท่านไว้ ด้านพระเอกค่ะ ก็มาหาหลักฐานที่ศาลาว่าการ เขาเห็นศพของพ่อครัว แล้วก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างจากศพ พระเอกหลบออกมาจากศาลาว่าการ แต่เหมือนมีคนตามเขา แต่ไม่ใช่คนของหยวนหลางค่ะ เขาหลบหนีมาจนเจอกับนางเอก เขาดีใจมากนะคะ ทั้งสองกอดกันด้วยความรัก คิดถึงแล้วก็ห่วงใยค่ะ นางเอก พระเอก เหยาไกแล้วก็ชิงใต้ ใส่หน้ากากค่ะ ปลอมเป็นคนในคณะละคร จนคนร้ายไปจนหมด นางเอกให้เหยาไกไปส่งชิงใต้ค่ะ พระเอกพานางเอกไปที่หลบซ่อนตัว เขาบอกนางเอกว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆจากศพของพ่อครัว และกลิ่นเหมือนกับศพของพ่อเขา กลิ่นเหมือนสนิมเหล็กค่ะ นางเอกฟังแล้วก็บอกเหมือนคนถูกพิษของยาพิษเป๋ยเหลียง จะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง คือดอกอันหลิง คนที่กินเข้าไปจะสลบสลายและก็ตายในที่สุดค่ะ และจะหาสาเหตุไม่เจอ แต่หลังจากตายไปหลายวัน ศพจะมีกลิ่นสนิม และศพจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอมดำ พระเอกก็สังเกตเห็นว่า พ่อครัวน่าจะเสียชีวิตก่อนแล้ว น่าจะเสียชีวิตก่อนที่ลูกธนูจะปักที่อกของเขา นางเอกบอกว่าเป็นไปได้ไหม ที่พ่อของพระเอกไม่ได้ตายเพราะลูกธนูของลู่กัวกงค่ะ พระเอกบอกนั่นสิ แต่เมื่อหกปีก่อนหยวนหลางไปทำงานที่อื่น เขาไม่มีทางรู้เรื่องนี้แน่นอน หากเขาจัดฉากเพื่อใส่ความ ต้องมีคนนำข้อมูลบอกเขาก่อนแน่นอน นางเอกเท่าที่รู้มา พิษนี้มีที่เป๋ยเหลียงที่เดียว หรือว่าเพื่อล้มท่านแล้วหยวนหลางถึงกับร่วมมือกับเป๋ยเหลียง พระเอกบอกเรื่องของพ่อเป็นแค่เรื่องที่เราอนุมานขึ้นมา ไม่มีหลักฐาน เขาจะเปิดโลงศพพ่อค่ะเพื่อชันสูตร เพราะว่านางเอกบอกว่าศพจะกลายเป็นสีเขียวอมดำ เพื่อพิสูจน์ว่าพ่อตายด้วยพิษอันหลิงหรือไม่ นางเอกบอกท่านจะทำแบบนั้นจริงๆหรอ พระเอกเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างสองแคว้น เขาต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ถึงจะวางแผนขั้นต่อไปได้ค่ะ นางเอกออกมายืนด้านนอก นางจามค่ะ พระเอกก็เลยบอกให้ซ่งจินต้มน้ำร้อนมาหน่อย แล้วก็เงียบไปค่ะ เพราะคิดได้ว่าซ่งจินไม่อยู่แล้ว นางเอกบอกหากไม่สบายใจคุยกับนาง ระบายกับนางได้นะ พระเอกก็เลยเล่าเรื่องสมัยเด็กๆ ที่พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันให้นางเอกฟังค่ะ แล้วเขาบอกหากวันนั้นที่ซ่งจินบอกให้ไปกับนางเอก หากเขาพาซ่งจินไปด้วย พวกเราจะมีชีวิตอย่างไร นางเอกบอกไม่ต้องมีบ้านค่ะ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น แล้วก็เขียนนิยายหาเงินไปเรื่อยๆ พระเอกบอกให้นางเอกเข้านอน แล้วเขาก็สับคอนางเอกค่ะ นางหลับไป แล้วเขาก็ให้ฉินเชียนส่งนางไปเจียงหนานค่ะ นางเอกบอกให้หยุดรถม้า ฉินเชียนบอกเลี้ยงอีเขาเอาตัวรอดได้ ไม่อยากให้นางเอกมาเสี่ยง นางเอกบอกที่นางกลับมาหาพระเอก เพราะนางรักเขาค่ะ ฉินเชียน แล้วทำไมเมื่อก่อนนางหนีเขาไปล่ะ นางเอกบอกว่านางไม่อยากให้พระเอกทิ้งความปรารถนาทุกอย่างเพื่อนาง และนางก็ไม่อยากละทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาเช่นกัน แต่พอได้ยินเรื่องของเขาที่เป๋ยเหลียงค่ะ นางบอกนางกลัวว่าจะไม่ได้เจอเขาอีก ไม่มีเขาไม่ได้ คำนี้ก็สะดุดใจฉินเชียนมากค่ะ เรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้ ค่ะทั้งสามคนจะแก้ไขสถานการณ์ต่อไปอย่างไร หยวนหลางจะดีหรือยังจะร้ายต่อไป ต้องรอติดตามชมในคลิปหน้าค่ะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย